สาวแอฟ ทักษอรคุณแม่น้องปีใหม่ แอฟยังต้องยอมหน้าสดเธอคนนี้เด็กมากจ้า คุณแม่คนสวยสายสตรองสำหรับขวัญใจทุกๆคนอย่างดารานักแสดงนางแบบพิธีกรมากความสามารถ หลายคนน่าจะรู้จักกันอย่างดีค่ะ สาวแอฟ ทักษอรนั่นเอง เธอเป็นคุณแม่สายสตรองอีกคนหนึ่งที่เลี้ยงลูกมาคนเดียว เป็นดาราที่หน้าตาผิวพรรณนั้นสวยมากๆเลยแหละค่ะ มีเหล่าบรรดาแฟนๆให้การติดตามเป็นจำนวนมากกับล่าสุดนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเธอก็ขอยอมค่ะสำหรับสาวแอฟ ทักษอรเมื่อได้เจอหน้าผู้หญิงคนนี้ค่ะล่าสุดอินสตาแกรมสาวแอฟได้โพสต์ภาพถ่ายคู่กันกับมาดามแป้ง นวลพันธ์หล่ำซ้ำได้โพสต์ภาพระบุแคปชั่นเอาไว้ว่ามาเซอร์ไพรส์พี่แป้ง พี่แป้งกลับเซอร์ไพรส์ด้วยการให้ของขวัญวันเกิดให้แอฟอีก ขอบคุณมากนะคะ คือพี่แป้งหน้าสดยามดึกหลังกลับจากสนามบอลก็คือสวยใสมากยอมเลยค่ะ พร้อมกับแท็กหาทางด้านของมาดามแป้ง จะสวยขนาดไหนลองมาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ